อ่า ช้างอย่าเหยียบพื้นขาว ช้างออก คนบังคับให้อยู่นอกพื้นขาวเออใครออก อ้าวหนึ่งศูนย์อ่ะไม่เป็นไรเล่นใหม่เล่น เล่นสนุกเล่นสนุกลูกเล่นแค่สนุกสนุก ช้างออกยังเมื่อกี้
หนูยังไม่ออกเต็มตัว
อ่า
แล้วออกเต็มตัวด้วย
อ่า
มาดิ มาดิ
เอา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 
ออกแล้ว ออกแล้ว
พี่เขาไม่อธิบายแน่เลยว่าวันนี้เรียนอะไรกัน.